ถนนแยกพระพลาทางที่กำลังจะไป
ชลมาศวิถี
สะพานชลมารควิถีชลบุรี
อืม
สะพานเลียบชายทะเลนะคะ ร้านนี้เปิดทุกวัน เริ่มตั้งแต่กี่โมงถามเขาแล้วก็ลืม
เช้าละ
ก็เริ่มแต่เช้าแหละเปิดทุกวันนะคะแล้วเป็นบุฟเฟ่ที่ไม่จำกัดเวลามีแรงกินเท่าไหร่ก็กินไปเดี๋ยวจะเรียกลุงคนนั้นที่เดินผ่านมากินแล้วเนี่ย แกเดินข้างหลังเราเนี่ย
อ่ะ
ลุงกินข้าวยัง
ปึ๊บ
ตั้งสารลุงว่ะ ก็ไปถ่ายนี่มาแล้วนะเขามีอะไรบ้าง
อืม อืม
ที่นี่เขาราคา99บาทนะไม่รวมน้ำแต่ถ้ารวมน้ำก็128 บาท
28 บาท
128บาทไม่จำกัดเวลา ไม่อั้นขนมจีนเขามีประมาณ2 4 6 8ไปมี8น้ำ มีน้ำยาปูมี8น้ำแต่เราเลือกเอามา6อันนี้ก็จะเป็น น้ำยาปู นี่น้ำยาปูนะคือตักมาอย่างละนิดละหน่อย
อืม
อันนี้เป็นน้ำยา
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว
น้ำพริก น้ำเงี้ยวทุกอย่างนี่แหละ
และอันนี้ก็เป็นน้ำเงี้ยวถ้ามีกระดูกหมูเป็นน้ำเงี้ยว
อืม
ถ้าอันนี้เป็นนี่แซลมอน
แซลมอน
น้ำยาแซลมอนส่วนอันนี้เป็นน้ำยากะทิเพราะว่ามีลูกชิ้น
อืม
และที่ขาดไม่ได้ก็คือแกงเขียวหวานไก่
อืมแล้วก็เป็นส้มตำ
แล้วก็มีส้มตำที่เราตำเองก็ได้แต่ถ้าเราตำไม่เป็นก็ให้น้องตำให้
ให้ บริการ
แล้วก็จะมีเครื่องเคียงเขาจะมีเปลี่ยนไปนะเขามีเวียนไปแต่วันนี้เราจะมาเจอไข่ตุ๋น
อืม
อยู่ในถ้วยน่ารักแล้วก็มี อะไรเนี่ยมะระชุบไข่ทอดแล้วก็จะมีไก่ทอดกับปลาทอดคือมีอะไรก็หยิบมาอย่างละนิดละหน่อย
แล้วก็จะมีผัก
แล้วก็จะมีผัก
ผักที่มีเยอะ
เขามีไอติมไว้ด้วยนะเขามีไอติมมีขนมหวานแล้วก็มีน้ำเติมไม่อั้นเนี่ย
เออ
น้ำหวานเนี่ย
มีน้ำพริกมีน้ำพริกด้วยเนี่ยน้ำพริกมาด้วย
ก็จะเป็นน้ำหวานนะขวดไม่อั้น
อืม ก็มีขนมจีนนะหลัก
บรรยากาศร้านเขาก็คืออยู่ติดถนนเลยสามารถจอดรถหน้าร้านได้กว้างขวาง
ๆอืม
ใหญ่โต มากินส้มตำเลยเพราะว่า บุฟเฟ่ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ต้องมีส้มตำนะ ฝีมือน้องคนตะกี้นะ
อืม อืม
ว่าบอกเลยว่า แซ่บๆใช่ไหม เปรี้ยวปิ๊ดเลย
ไม่ได้ไม่ได้เอา
อร่อยดี
อืม
ต่อไปเรามากินขนมจีน ตกใจไหม
ราดลงมาเลย
นี่คือ น้ำยาปู ปูก็มีบ้างแหละนะ
อืม
คงไม่ใช่ปูเป็นก้อนๆหรอก
อืม
แต่ที่นี่เขาจะสั่งขนมจีนจะเอากลับบ้านได้แล้วชุดละ50 บาท ก็จะมีกันเชียงปูใส่ให้ด้วย อันนี้คือน้ำพริก
อืม
ที่ใส่มาเนี่ยคือน้ำพริกไม่ใช่น้ำยาปู อันนี้น่าจะปู
อืม
จริงๆเขาบอกกินน้ำยาเขาบอกว่าให้เอาขนมจีนนะให้เอาน้ำยาทุกอย่างเอาคลุกรวมกัน
เหรอพริก
แล้วมันจะอร่อย
อ๋อ
อันนี้เคยเห็นคุณนายโบเขากินแล้วเขารวมไง
อืม
มันก็อร่อยดี น้ำยาอร่อยว่ะไปได้เลย
อืม โอเค
ไปที่ไหนก็ต้องเจอคนขายหวยเนาะ ยาอะไรไม่รู้ น้ำยาแซลมอน
อืม
อันนี้มันน้ำยาแซลมอน ต่อไปเป็น น้ำยากะทิเจอเลยจ้า เป็นน้ำยาแซลมอนนะเขามีลูกชิ้นตะมุตะมิใส่มาให้ด้วย
อืม คือ อืม
น้ำยากะทิอร่อย ต่อไปมันเป็นไก่ มีเลือด มีไก่ ร้านเขากว้างขวางนะ
อืม
มีโต๊ะวางเว้นระยะห่างอย่างดีแล้วก็
เอาเป็นโอเพน
แล้วมันก็โอเพนด้วย ขณะนี้เวลาบ่ายโมง แมลง ใครชอบกินน้ำขนมจีนหลายน้ำนะมาจัด เอาไปนี่ก็จะเป็นอ c เซสซอรี่เขา อันนี้เป็นไข่ตุ๋นถ้วยน่ารักอุ้ยกระเด็น ไว้แก้เผ็ด
นะโอเคนะ
ส่วนอันนี้เป็น มะระผัดไข่อ่ะ ไข่เจียวเลยนะ
ก็ต้อง กินกับน้ำพริกหน่อยไหมอะ
น้ำพริกอยู่ไหนน้ำพริกอยู่นั่นเหรอ
นี่ไงน้ำพริกไง
หลายอย่าง หัวเห็นน้ำพริกรีบไปตักเลยอ่ะ
อืม
ชลบุรีในเมืองของกินนะ
มีทุกอย่าง ไง
ดี อันนี้เป็นปลาเค็มทอด
อืม ปลาอินทรีด้วยนะ ดีมากเลยอ่ะปลาเขาอ่ะ
ก็ถามว่าทำไมไม่กินผักเนี่ยเอาผักมาทำไมไม่กินพอดีไม่ใช่คนกินผักเหรอผักมีหน้าที่ผัวเป็นคนกิน ขณะนี้คุณกำลังรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะอยู่ที่ร้านขนมจีนบุฟเฟ่
ร้าน
ป้าพร เฟซบุ๊กเขาก็มีไลน์เขาก็มีเดี๋ยวก็จะขึ้นชื่อ Facebook ให้ แล้วเขาเปิดทุกวันราคา99บาทถ้ารวมน้ำแล้วสิริรวม128บาทไม่จำกัดเวลาเปิดทุกวัน คือเช้าๆเข้ามาเลยอ่ะ แล้วก็จอดรถได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มมาชลบุรีช่องนี้มีแต่ของอร่อยนะคะขอบคุณค่ะ